อ่ะเลยหนึ่งสองสาม
เอายัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาพบกับชุ่มฉ่ำโชว์โดยมีเราใบตอง
นี่
และ
พี่พลอย
พี่พลอย
โอ้ย
วันนี้นะคะ
วันนี้เราจะมากินอะไรคะใบตอง
เดี๋ยวก่อนวันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ
ยา
ซึ่งเราชุ่มฉ่ำเกิร์ลผู้โสดและสวยมาก ดูดีมีคุณค่า
ทำอะไรเรามาทำอะไรกัน
รักกัน
ยาตอนแรกเราจะไปกินร้านไหนนะ
เราจะไปกินซาลาเรารู้สึกว่าอาหารเกาหลีมันเบเบไป
เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ใช่ป่ะ
มันไม่ใช่เราก็
เรารู้สึกว่ามันโลไปนิดนึง
ต้องมาที่จิกา
อะไรนะ
Again again
จิกาไม่ต้องพยายามทำให้มันดูแบบอินเตอร์แต่มันดูพม่า
ยา มันเป็นร้านอะไรอ่ะ มันเป็นร้านอะไรอ่ะ
ไม่ได้ เป็นการดูถูกชาติพันธุ์นะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะเหมือนภาษาพม่า
ยาใช่ขอมา
มันคือเจ๊ก้อย
อ่ะ
ราชเทวีอยู่ที่ถนนเพชรบุรี แต่ไม่ต้องนั่งรถตู้ไปเพชรบุรีนะคะ อยู่กรุงเทพค่ะลง BTS ราชเทวี ไม่ใช่ประเด็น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 เราเจอร้านโกโก้ที่อร่อยมาก
เฮ้ยแต่เรากินเจ๊ก้อยเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาพบกับร้านนี้เลยค่ะ ซุ้มค่ะซุ้มค่ะ
ซูมยังไงวะ
ชากูชัก
ซูมมือ
ชากูชาค่ะชากูชา
ซูมมือ
โง่นะคะใช้ไม่เป็นจ้า
ต่อค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ชากูชักค่ะ อันนี้เป็นโกโก้ชัก โกโก้ชัก20 บาทซึ่งอร่อยมากและพี่พลอย
พี่ว่ากินอะไร
นม กินนมชักค่ะไม่ใช่
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อร่อยดีค่ะ
น่ารักมาก และที่อยู่ในมือมี่มันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร มันคืออะไรอยากรู้ต้องลองชิม
น่ากินใช่ไหมล่ะ
ฝากพี่พลอยถือ
อ่ะ ต่อค่ะ
เดี๋ยวเจ๊จะยอมเสี่ยงทาย
เจ๊เจ๊ชิมมาหลายชิ้นแล้วนะ
นี่นะคะ
เห็นชัดๆเห็นชัด
มันคืออะไรวัตถุทรงประหลาดเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
อืม
โอ้มันฟินมาก ต้องลองค่ะ
ๆอีกชิ้นค่ะอีกชิ้นค่ะจัดไปค่ะจัดหนักค่ะ
ต้องลองค่ะ พี่พลอย แต่พี่พลอยไม่โดนโอวัลตินอ่ะ มันอร่อยมาก ที่สำคัญคือกี่บาทนะคะ
อืม
150 บาท
15 บาท
เราไม่ขาย อู้ไม่เล่นเลย15 บาท
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
ประเด็นคือตรงนี้แหละค่ะขนมปังมันฟินมาก พี่มี่มีอะไรจะเสริมคะ
ไม่มีจบเถอะ
วันนี้นะพี่มี่เป๊ะค่ะ
ขอเสนอคำศัพท์ให้มันมีสาระค่ะ
โอเคอ่ะ
คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นคำว่าขนมปังคืออะไรคะ
ปัง
อีกนี้ค่ะกด repeat
ปัง
ปังแปลว่าขนมปัง
ขนมปัง
ค่ะ วันนี้มีสาระมากเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำโชว์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พลอยบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายค่ะ